สวัสดีครับ ผมอุดร โอ ซี เบต้านะครับ หนึ่งในทีมงาน เซเว่นฮันเดรด Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำซุปเปอร์เรดครับ เลือดร้อยเลยนะครับ ขนาดปลาตัวผู้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวเมียก็ หนึ่งจุดห้า ครับ ปลาตัวนี้เลี้ยงสมบูรณ์มากครับ อ้วนตึบเลย ตะเกียบเดียวนะครับ แหลมเปี้ยวใส่ถุงเท้าขาว หางกลางตึงนะครับ ชายน้ำแหลมตัดตรงเลยนะครับ กระโดงใหญ่ ตัวเมียก็พร้อมรัดเลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ ผมเปิดให้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ มีค่าจัดส่งเพียง แปดสิบ บาทนะครับ หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า เฟซบุ๊ก เป็นแบบสาธารณะนะครับ ผมแถมตัวเมียด้านหลังให้ไปทำเป็นจำนวนเลยนะครับ ปลาตัวนี้สวยมากครับ สีแดงฉ่ำเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ สวยมากครับ ตัวเมียไข่ตุงเลยนะครับ พร้อมรัดพร้อมรัดเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ ในการร่วมประมูลปลา กับอุดร โอ ซี เบต้าในครั้งนี้ สวัสดีครับ